หนูทำอะไรบ้างวันนี้
หนูเป็นกำลังใจให้พี่อย่างเดียวก็พอ
ได้เลยค่ะหนูถนัดมากเลย
เก็บไข่พร้อมกัน ได้ไหมมันจะร่วงนะ มันจะร่วงนะ เอื้อ
แล้วทำไง
แค่วางไว้บนผิวน้ำแล้วก็แบบค่อยๆกวาดมานั่นแหละ
เออ นี่เหรอ
ได้ <laughs> ระวังเหียนะลูก ระวังเหีย
ระวัง
โอ๊ย
จริงปะเนี่ย
เดี๋ยวช้อนตักให้อุ้ย
โอ้ย โอ้ยออกกำลังกายขนาดทำกับข้าวเหรอเนี่ย
ฮะ
ตรงสเปคอะ
เปล่าพี่ เป็นคนแบบนี้อยู่แล้ว
หุยรักสุขภาพด้วยทำกับอาหารด้วยอ่ะตรงสเปคมาก
ไข่ก็ไม่ได้เจียวข้าวเหนียวยังไม่เสร็จ